สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ FC จ้า สวัสดี FC ของอารามบอย Channel โอ้วันนี้ อะไรเนาะเฮ้อเอื้อเอื้อ มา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  ตกใจถัง นี่ก็เราก็พา น้องฝน มา เดินเล่นในป่าเนาะ ป่าปริวาส ที่วัดป่าเจียงเนาะ นี่ อุดมสมบูรณ์มาก น้องฝนก็กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย ดูสิครับ อุดมสมบูรณ์ นี่เนาะความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ พาน้องสายฝนเข้ามาเล่น มากินหญ้าในป่า แบบธรรมชาติธรรมชาติ <coughs> โทษทีนะครับ จาม นี่ก็ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วครับ ก็แม่ FF แม่ FC ทุกคนทุกท่านก็ดูแลสุขภาพไปเนาะ ดูน้องสายฝน กินอย่างอร่อยอร่อยเลย ดู กินไผ่กินใบหญ้า กินกิ่งไม้ นี่นะเนาะ ความอุดมสมบูรณ์ของ ป่าที่วัด ก็ ผิวหนังเนื้อหนังก็อ้วนขึ้นเนาะ น้องฝนนี่ก็โอ้ อยู่กับหลวงพี่นี่ก็ ดูแล้วก็ อุดมสมบูรณ์ อ้วนพี่ผิวหนังมีเนื้อมีหนังดำคือลือเลย ดำคือลือเลยเนาะ นี่ช้างป่าเนาะ ช้างป่าในป่าปริวาส แม่ FC ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับ ช่อง อารามบอย Channel นั่นนะครับ เดี๋ยวจะ เพิ่มชื่อขึ้นว่า พางสายฝนอารามบอย Channel นะครับ ดูน้องสายฝนเรา อร่อยอร่อยเขาบอก แซ่บหลายแซ่บหลายโอ้กินไผ่นี่เป็นไผ่น้ำเนาะ น้องชอบไผ่น้ำมาก ที่ว่าเป็นน้ำเนี่ยโอ้อะไรที่ท้าทายนี่น้องเขาชอบเนาะ น้องฝนชอบมากเลย ดูดิ กินเนี่ยไม่สนใจอะไรแล้ว กินอย่างเดียวนะครับ มันแซ่บหลายมันแซ่บหลายเพิ่นว่า ขอกินหน่อย อร่อยไหมจ๊ะ เฮ้แม่งามงอน แม่ขนตะงอน นี่น้องสายฝนของเราครับพางสายฝน หรือว่าน้องสายฝน นี่ สาวน้อยร้อยลีลานะพ่อเขาก็เสียน้อย ร้อยลีดา เจอกับสาวน้อยร้อยลีลา พ่อเขาก็ฉายาเสียน้อยร้อยลีลาเสียน้อยร้อยลีลา ตอนนี้ก็สาวน้อยร้อยลีลา พ่อลูกเนาะนี่ก็เป็นลูกของยอดรักปะถอยถอย ถอย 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 ทำอะไรลูกทำอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกินน้ำบ่ กิน ไผ่อร่อยมากแล้วก็มากินน้ำเนาะ นี่ น้องฝนนี้น่ารักนะครับ นี่เขารู้จัก เก็บจากตักกินเองเนาะเพราะว่าเราก็ฝึก ให้เขา พีดำควานดำ ฝึก มาอย่างดีเนาะเราก็ขอขอบคุณ ควานดำของเราด้วย ที่ฝึกให้อย่างดีเนาะ ตักตักตัก อร่อยแซ่บหลายเขาว่า ทั้งกินทั้งเล่น บอกไม่ถูก นี่ อิ่มแล้วก็ จะลุยไผ่ต่อ อิ่มยังครับ อิ่มยัง ยัง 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 เดี๋ยวขออีกสักหน่อย เอาอีกสักหน่อย ไป ลุยไผ่ต่อ ตอนนี้ นี่ครับ อิ่มแล้วก็อิ่ม กินน้ำอิ่มแล้วก็ลุยไผ่ต่อ นี่ บอกเลย แซ่บหลายเขาว่า จะไปไหนอีก โอ้ ไม้พาสาดกินบ่ได้ด้วยนี่ เดี๋ยวไปกินหม่องใหม่ เดี๋ยวหาหม่องใหม่ เอา เดินแล้ว สงสัยอยากออกแล้วเนาะ อยากออกจากป่าแล้ว หรือไง จะเดินไปไหนครับ เอาใจยากเนาะ เด็กดื้อ เด็กดื้อแน่ ปะ ปะ ถอยมา ถอย พอแล้ว พอแล้ว มันจะหัก มันจะหักลูก ถอย เด็กดื้อนะ คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ ปะ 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 ถอย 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 ปะ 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 เออ ถอย ถอย นี่ คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องสายฝนด้วยนะครับ น้องสายฝน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องสายฝน ช่องอารามบอยด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ FC มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ